อ้วกอ่ะจริง เอ๊ะ พร้อมยัง ครั้งแรกลอง มาครั้งต่อไปจริง ดึงลงมาก่อน นี่นะครับคือการต่อย โอ้เขาคงแค้นหน้าผมมากเลยนะครับ เขาต่อยได้ถึง แปดพันแปดสิบเก้า นะครับผมตาต่อไปคงเป็นตาของผมนะครับ ตึงอ่ะ ไม่ขึ้นน่ะ ไม่ขึ้นน่ะ ไม่โดนนะครับ ต่อยวืด
เมื่อกี้พูดอะไรเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะคุณครู
ได้แค่ห้าพันกว่านะครับไม่เบี้ยวครับ
ต่อยได้กี่ครั้ง โคตรนวมนี่ ต่อยได้กี่ครั้ง สองครั้งนะ
คิดถึงหน้าพี่เจนะครับหน้าพี่เจของเรา หน้าพี่เจเป็นรูปกลมๆนี่นะครับพี่เจ อันนี้คือต่อยวืดอันนี้คือการต่อยวืดนะครับ นี่คือการต่อยจริงๆนะครับวืดอีกที
เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้วืด น้องต่อยอีกทีครับอันนี้คือหน้าคุณเจนะครับหน้าคุณเจหน่อย นี่ นี่คือการต่อยนะครับต่อยยังไงดีครับ อันนี้คือการต่อยแม่งต่อยวืดโดนด้วยอ่ะ เจ๋งไหมครับเจ๋งไหมครับ
แล้วถ้าเป็นหน้า เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้วืด